สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของโทรศัพท์มือถือแบบธรรมดานะจ๊ะกับ Zoom h หนึ่ง N นะครับว่าถ้าเกิดบันทึกแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับที่คุณจะลงทุน สามพัน กว่าบาทนะครับก็เพราะว่าตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราจะเห็นนะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของที่หลายๆ คนเขาจะนิยมใช้นะครับว่าเป็น Zoom เอช วัน ใครก็จะรู้นะครับว่าแบรนด์ Zoom อ่ะเฮ้ยมันเป็นของดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเฮ้ยคุณภาพเสียงมันต่างกันยังไงนะครับมันก็จะเหมาะกับการที่คุณลงทุนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับพี่กำลังเปิดนะครับจากลำโพงอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลองนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดตอนเนี้ยไปจ่อนะครับ เป็นพวกพวกลำโพงเนี่ยเสียงมันจะดีขึ้นมาไหมนะครับ ก็จะต้องอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมครับประมาณหนึ่งคืบขึ้นไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองกับเพลงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราอันนี้ก็คือเสียงพูดแบบปกตินะ อันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงพูดแบบปกติแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูนะว่าถ้าเกิดเสียงแบบเสียงดนตรีอ่ะเออมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเริ่มเลย มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา บูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหารักสามเชย แต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย โปรดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปทดสอบนะครับกับซูมนะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค นี่คือแบบเราไม่ได้ใช้นะครับซูมคราวนี้เรามาดูเสียงว่าใช้ซูมจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเพียงก็ต่อซูมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ ก็เสียงที่ผ่านมาจากซูมนะจ๊ะก็เดี๋ยวคิดว่าทุกคนคงจะได้ยินนะครับ มีความแตกต่างดูนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างนะจ๊ะใครฟังไม่ทันนะครับ ก็กลับไปย้อนคลิปดูนะครับเฮ้ยลองฟังอีกหูฟังแล้วฟังดูดีๆนะครับ มันมีเรื่องของคุณภาพเสียงที่มีความแตกต่างกันบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองร้องเพลงนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ สามพัน กว่าบาทนะจ๊ะนี่คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณภาพเสียงของคุณดีขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยนะจ๊ะกับเพลงเพลงเดิมเพลงเมื่อกี้นี่แหละ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหารักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยด้วยน้ำตายโปรดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจ ต้องเจ็บ และโปรดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ โอเคจ้ะก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงนะครับเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันจะมีความแตกต่างนะครับระหว่างที่เราใช้ซูมกับไม่ใช้ซูมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลายคนจะบอกพี่อ้านผมว่าใช้มือถือธรรมดาอัดก็ได้นี่เออมันก็ใช้อัดได้นะครับแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณคิดนะครับว่าเวลาอัดเนี่ยเวลาที่ คนฟังอ่ะฟังคุณภาพเสียงเนี่ยมันออกมาขนาดไหนครับออกอย่างจากมือถือคุณอาจจะฟังมือถืออาจจะอาจจะชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณใช้อุปกรณ์อ่ะเฮ้ยมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับ ถ้าเกิดคนที่เขาดูคุณอ่ะเขาเปิดผ่านลำโพงนะเพราะเวลาที่พี่อันทำงานใช่ไหมครับพี่ก็เปิด YouTube นะครับแล้วก็ฟังเพลงผ่านลำโพงนะเป็นบางทีพี่ก็ฟัง cover นะพี่อันรู้เลยนะครับว่าขนาดเราไม่ดูนะเราฟังเสียงอย่างเดียวนะครับเราก็ยังรู้เลยนะครับว่าเฮ้ยคุณภาพเสียงอ่ะของไอ้คนคนนั้นนะมันอัดแบบไหนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราใช้แบบ คลิปแบบอัดแบบผ่านเขาเรียกอะไรมือถืออ่ะมันไม่ดีครับคนจะไม่ชอบนี่มันไม่ใช่ยุคสมัยเมื่อสิบปีก่อนนะครับของ Room สามสิบเก้า ครับ Room สามสิบเก้า เขาใช้แค่ มือถืออย่างเดียวถ่ายนะไม่ใช้ อุปกรณ์แบบช่วยนะครับแต่ว่าทุกยุคสมัยนี้ไม่ได้นะมันต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับเพราะว่ามันจะได้เสียงคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับที่สำคัญมันไม่ได้ ก็พอสมควรนะเออสามพันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับคุณก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่าเสียงอย่างนี้คุ้มค่ากับการลงทุน สามพัน บาทเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับถ้าขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า